เอาละครับ สวัสดีครับอยู่กับผม EpicKung นะฮะ วันนี้ก็อยู่กับใน Discord ผม Discord เทพีนะ แล้ววันนี้เรามีคอนเสิร์ตนะครับผมเนี่ยคอนเสิร์ตชื่อนี้นะเนี่ยหนังคอนเสิร์ตบอทผมเอง
เป็นบอทที่แบบว่าเออใช้สั่งการได้ในการที่เราจะทำการเลื่อนขึ้นไปด้านบน แล้วก็เอากลับมาด้านล่างเพื่อเป็นการให้บอทเราตอบสนองนั่นเอง
เออ อ๋อ อันนี้ อันนี้บอทไอ้นี่บอทไอ้ไม่ใช่บอทไออันนี้ไอ้นี่ไอ้บอทอันนี้มัน music เพลง music ใช่ปะ
ใช
ใช่ใช่ใช่
่
อันนี้มันเป็นพาดธาตุ music
มิวสิกอะไรวะ
จินเงียบจินเงียบอัดคลิปอยู่อัดคลิปอยู่อัดคลิปอยู่
เป็นบอทที่เป็นบอทที่เสียงโจโจ้ที่สุดเท่าที่ดิสนี้มีมาสุดยอดไปเลย
จินเปิดเลยจินเปิดเลยจินเปิดมาพูดเลย จิน
อืม
โอ้โหเสียงชัดเจนมาก
มีการจัดคอนเสิร์ตหนึ่ง อี เอ นะ คอนเสิร์ตคอนเสิร์ตคอนเสิร์ต
แล้วเมื่อกี้นี้บอร์ดตัวนี้มันมีชีวิตในการที่เมื่อกี้เราเพิ่งได้ยินว่าบอร์ดพลิกตัว แล้วก็เป็นเพลงต่อ เป็นจำนองเป็นทำนองจังหวะ จังหวะใหม่ของบอร์ด
เอาสักกี่เอาสักกี่นาทีดีทุกคน
ขำพี่
เอาสักกี่เอาสักกี่เอาสักกี่นาทีดี
แล้วแต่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 
ห้าห้านาทีไป อ้าว ไอ้เหี้ยบอทอ้าวบอทตาย
เอาบอร์ดตาย บอร์ดตายบอร์ดตาย
ไอ้เหี้ยบอทกู เอ้า ฟังก์ชันฮัลโหล ฟังก์ชัน
เอาบอทบอทลูกบอท
บอดบอดบอดทำงานแบบ
อ๋อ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 กำลังกำลังใส่ข้อมูลอยู่กำลังใส่ข้อมูลอยู่
บอดอะไรวะ
เอ้าไอ้เหี้ยฟังก์ชันบอท
เอา
เอ้าฟังก์ชันบอทกูเจ๊งไอ้เหี้ย เอามาแล้วไอ้เหี้ย
เนี่ยเนี่ยเขาก็กำลัง
ชาร์จไฟให้บอทอีก เมื่อเมื่อกี้เมื่อกี้เราย้ายคืนเราเอาบอทไปชาร์จแบต ตอนนี้บอทเรากลับมาปกติแล้ว
บอดอะไรวะ
บอทพอส บอทพอสคุ้งแซด
ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย เหี้ยอะไรเนี่ยไอ้สัตว์ มึงจะบ่นอีกนานไหม อ่าสำหรับใครวันนี้นะฮะที่ยังที่ไม่ได้ไปเที่ยวที่ไหนนะครับผมก็สามารถมาดิสนี้นะครับผมมาเปิดมาฟังเพลงบอร์ดจากพอดนะครับผมอ๋อ
สำหรับใครที่เอ่อไม่อยากเข้า YouTube ไปเปิดเพลงเองนะคะทีนี้เรามีเพลงบริการฟรีแบบไม่เสียตังค์นะคะ เข้ามาได้ที่ห้องกัญชานั่นเอง เป็นบอทที่เออพวกเราผลิตได้ได้ผลิตขึ้นมาเองนะคะ แต่แต่คือเป็นบอทที่ไม่มีที่ไหนมาก่อนนั่นก็คือบอทพอสนั่นเอง
ยังไม่หยุดมันยังไม่หยุดพูดอีกกันดูดิ
เออทุกคนความความสามารถของบอทนี้คืออะไรความสามารถของบอทนี้เราไม่ต้องใช้คำสั่งเพลงมันมีเพลงให้อัตโนมัติ
เพียงแค่คุณเอาไอ้เหี้ยบอทล่มอ่ะ
เอาเอา
เพียงแค่เพียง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 แค่คุณลากมันขึ้นไปใช่ไหมแล้วก็ลากมันลงมาเพลงเพลงมันก็เล่นต่อ
เอา
ตรงจังหวะเฉยเลยเฮ้ย
แกล้งเพื่อนแกล้งเพื่อนตั้งได้ชื่อคลิปเลยอีปิก
อะจะคิดที่คิดว่าจะคิดว่าอะไร
แกล้งเพื่อนเวลานอน
เออ แกล้ง แกล้งเพื่อน เวลานอนโอเค
แม่งเป็นบอทที่แบบอัจฉริยะอ่ะ
อ้าว ไอ้บอทกูล่ม
เอาเอา อะ ทำไมบอทนี้มันกระตุกจังวะมามาหายหายเนี่ย
นั่นดิ อ้าว
เอา
อ้าว
ไม่นะบอทตายไม่นะบอทตาย
อ้าว
เอาไปชาร์จแบตเอาไปชาร์จแบตเอาไปชาร์จแบต
ไม่นะบอทตายเอาชาร์จแบตชาร์จแบตโอเค
ชาร์จชาร์จชาร์จแป๊บนึงแล้วก็ดึงมา นี่นะครับนี่นี่นี่นะครับคือวิธีการใช้บอทตัวนี้นะผม นั่นแหละครับ
เมื่อกี้เมื่อกี้เครื่องช็อตเมื่อกี้เครื่องช็อต
อ๋ออ๋อ โย
ตายเออ
โย อ๋ออ๋อ
บ่นอีกนานไหม นานไหม
เสียงกออย่างดังไอ้เหี้ย เฮ้ยนี่ไงผู้ก็ชมเสียงผู้ก็ชมเสียงเพลงเข้ามาแล้ว เกลียดเสียงเมื่อกี้มาเทวีที่มันหอนอะ
ผม ผมไม่ชอบเสียงเพลงครับ
โหบุ๊กนี่เขานี่เขากำลังเปิดคอนเสิร์ตอยู่เนี่ยเห็นไหมอัดคลิปด้วยเนี่ยตอนเนี้ย
บอทดีนี่บอทที่ไม่ต้องใช้คำสั่งเพลงอยู่ๆก็เปิดให้อัตโนมัติ
บอท เออจริงบอทโอพี
บอทดีนี่
บอทโอพี
บอทโคตรโอพีเลยอะ
เออ มีการรัวกองเนี่ยยัดแม่ มึงจะโหดไปไหนเนี่ย
พูดมันเลยห้านาทีแล้วเพื่อน
กูรู้แล้วมันเลยห้าทีแต่กูจะอัดไปก่อน อ่าสำหรับใครนะฮะที่ไม่ได้ไปเที่ยวที่ไหนนะฮะก็สามารถเข้าดินนี้มาแล้วก็มาฟังเพลงได้เลยนะฮะ แล้วดึก
ก็สวัสดีสมาสมาคมคนนอนดึกด้วยนะครับผมนะฮะ
สำหรับใครที่ไม่ได้ไปคอนเสิร์ตหรือไม่ได้ไปที่ไหนแล้วไม่อยากเสียตังค์ไปเที่ยวหรืออะไรก็ตามนะมาที่ดินได้นะผมแล้วเปิดแล้วก็มานั่งฟังพวกผมนี่แหละมานั่งดูมานั่งฟังคอนเสิร์ตจากบอทตัวนี้แหละ
เออห้องมีจำนวนจำกัดนี่หว่า
รับรอง เออมี
รับแปดคนรับแปดคน
รับแปดคนแล้วครับแปดคน รู้สึกเหมือนมาขายตัว เหี้ยอะไรเนี่ย
เพราะคอนเสิร์ตนะฮะทำให้ผมไม่ได้ไปอาบน้ำนะฮะสุดยอดไปเลย
โอเคอะ
<laughs> ต้องอาบแม่งละ
<laughs> นี่บุ๊กดีหว่าเออใช่ไอ้เหี้ยบุ๊ก มันยังไม่หยุดมันยังไม่หยุดเลยมันยังไม่หยุดรัวเลยสัตว์
อย่าง
ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้และอยากให้มี อี พี สองนะผมคอมเมนต์แล้วก็ กดไลค์นะแล้วก็อาจจะมี อี พี สองแหละถ้ามันถ้ามันแอบถ้ามันแอบหลับอย่างงี้เนาะทุกคน สำหรับคลิปนี้ไปละบ๊ายบาย